สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่างฝ่ายนัดอะไหล่ซิ่งมือนี้ ดีแม็ก นะครับ ดีแม็ก เก่านะครับ น้ำ รั่วซึมนะครับน้ำรั่วซึม นี่ น้ำรั่วซึมออกข้างฝาสูบนะครับเป็นท่อน้ำ เข้าเครื่องนะครับ นี่นะครับ ตามสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะถอดเช็คเบิ่งก่อนนะครับเพราะว่า จุดนี้มันมี O-ring เช็คเบิ่ง O-ring ขาด หรือว่าเสื่อมสภาพบ่นะครับ หรืออาจจะเป็นที่ท่ออาจจะผุนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดออกมาก่อน แล้วก็มีไล่ ระบบน้ำให้ใหม่นะครับ โอเคแก้ไขรั่วซึมนะครับ เดี๋ยวทำการถอดก่อน นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่ จุดที่มันรั่วซึมก็คือนี่ครับ ท่อน้ำโอลิงมันแข็งนะครับมันรั่วซึมนี่เป็นคราบรั่วซึมออกเลยนะครับ คราบรั่วซึม แบบนี้ครับแก้ไขได้นะครับเปลี่ยนโอลิง แล้วก็ซีลกาวให้ใหม่นะครับ ไล่ระบบน้ำใหม่นะครับโอเค นี่นะครับ อันนี้จะเป็นชุดโอลิงตัวเก่านะครับ โอลิงแข็งนะครับ แข็งยืดหยุ่นมาได้นะครับเสื่อมสภาพ ก็เปลี่ยนใส่ ตัวใหม่นะครับ เปลี่ยน2ตัวนะครับท่อเล็กกับท่อใหญ่ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นท่อง่วงสางนะครับ ที่ ดีแม็ก มักรั่วกับจุดนี้นะครับกับจุดนี้2จุด โอเคนะครับเดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วก็ ซีลกาวประกอบเลยนะครับ นี่ครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ประกอบเสร็จก็จะทำการ มาร์กน็อตทุกตัวทุกจุดนะครับที่ได้ถอดนี่ยังซ้ายหนามกับมาร์กนะครับ ว่าเราย้ำแน่นแล้วนะครับโอเค นี่นะครับ ถึงขั้นตอนการไล่น้ำนะครับไล่น้ำก็จะถอดวาล์วน้ำ นี่นะครับถอดวาล์วน้ำแบบนี้ ถอดวาล์วน้ำไล่น้ำที่อยู่ในเครื่องนะครับ ใส่น้ำประปาไล่ซะก่อน ไล่พวกคราบสนิมน้ำที่มันเป็นสนิมตกตะกอนนะครับ แล้วก็จะ ไล่น้ำกิน ไล่น้ำกินเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ โอเคนี่ เริ่มใสแล้วนะครับเริ่มจะได้ที่แล้ว ตอนนี้ครับน้ำเริ่มได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ไล่น้ำประปาไปน้ำประปาเสร็จก็จะไล่น้ำกินนะครับ เติมเข้าไป ทำการใส่วาล์วน้ำนะครับโอเค นะครับก็จะทำการเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ใส่อยู่ประมาณ2 ลิตรนะครับ เป็นแบบผสมน้ำนะครับ เดี๋ยวเติมไล่ระบบน้ำก็จะออกไปล่องครับนะครับแล้วก็มาเช็ครั่วซึม นะครับเช็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับออกไปล่องไล่น้ำโอเคแล้วนะครับ แก้ไขรั่วซึม หายแล้วนะครับ นี่ สำหรับงานซ่อม service ซ่อมบำรุงนะครับ แก้ไขท่อน้ำรั่วซึมนี่มาเบิ่งความร้อน ไล่น้ำยาหล่อเย็นแล้วเรียบร้อยนะครับ ความร้อน นี่ ECT นะครับ ECT ความร้อนอยู่ประมาณ85 องศานะครับ85 86อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเช็คงานส่งงานลูกค้านะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้แก้รั่วซึมนะครับ ส่งงานลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจหรือรถมีปัญหาก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผมโอเคเดี๋ยวส่งงานลูกค้านะครับขอบคุณครับ